โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตำแหน่งของการทำธุรกิจกันนะครับ ของบริษัทโอเวอร์ริชกรุ๊ปว่ามีตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเรานะครับ ในเรื่องของการที่ลงทุนสูงสุดและมีผลประโยชน์สูงสุดนั่นคือตำแหน่ง Mobile นั่นเองนะครับ ตำแหน่ง Mobile นะครับ ลงทุน เก้าพัน คะแนนด้วยกันนะครับ คิดเป็นเงินในการลงทุน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ได้กาแฟไปทั้งหมดนะครับ เก้าสิบ กล่องด้วยกัน นี่คือตำแหน่งสูงสุดของบริษัทเรา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีผลประโยชน์สูงสุดนะครับ ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งเอ็กต้านั่นเอง ลงทุน สี่พันสองร้อย คะแนนนะครับ คิดเป็นเงิน สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ได้กาแฟไปทั้งหมด สี่สิบสอง กล่องด้วยกันนะครับ ตำแหน่งถัดมา ตำแหน่งโปรนะครับ ลงทุน หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ คิดเป็นเงิน เก้าพันเก้าร้อย บาท รับกาแฟไปทั้งหมด สิบแปด กล่องนะครับ และตำแหน่งเล็กสุดคือตำแหน่งดีส ตำแหน่งดีสลงทุน หกร้อย คะแนน คิดเป็นเงิน สามพันสามร้อย บาท ได้กาแฟทั้งหมด หก กล่องด้วยกันนะครับ หนึ่งคะแนนเท่ากับ ห้าจุดห้า บาทนั่นเอง หนึ่งคะแนนเท่ากับ ห้าจุดห้า บาทนั่นเอง ทุกตำแหน่งสามารถซื้อ top up ขึ้นได้ ทุกตำแหน่งสามารถซื้อ top up ได้โดยไม่กำหนดระยะเวลาด้วยกัน